ความพอเพียงคือแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อสร้างความสุข อย่างเพียงพอบนพื้นฐานความพอเพียง ย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ที่ผมเข้ามารับตำแหน่ง ที่นี่ผมมองเห็นก็คือโรงเรียนแห่งนี้มีความพร้อมที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน ผมจึงมองเห็นโอกาสที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในโรงเรียนแห่งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมคาดหวัง ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนแห่งนี้ก็คือ เด็กได้เรียนรู้และซึมซับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและสร้างอนาคตของตนเอง สิ่งที่ผมทำในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียน ประกอบด้วยกัน 4 ด้าน คือ 1. ด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารจัดการ บริหารงานบุคคล บริหารการเงิน บริหารวิชาการ และก็บริหารงานทั่วไป 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตร แล้วก็ให้ความรู้คุณครู คุณครูสามารถเขียนแผน นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการใช้ในสาระ ทุกวิชา 3. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นการสร้างศูนย์ โรงเรียนมีศูนย์การเรียนรู้ให้เด็กและผู้สนใจเข้าไปเรียนรู้ หลายศูนย์อาทิเช่น ศูนย์การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงปลา โรงเรียนธนาคาร สหกรณ์โรงเรียน ด้านที่ 4 การสร้างเครือข่าย โรงเรียนได้สร้างเครือข่าย ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง ทั้งชุมชนและนอกชุมชน บริษัทห้างร้านที่สนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอดก็คือบริษัท มอนเซนโต บริษัท CPF บริษัทสีตัง องค์กรเหล่านี้ได้ให้ความสนับสนุน แล้วก็เป็นกำลังใจให้โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันครับ จุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนณโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนได้ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิด Lesson Study and Open Approach ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งกระบวนการนวัตกรรมศึกษาชั้นเรียนเราแบ่งกันเป็น2ภาคส่วนนี้ก็คือ 1. ด้านคุณครู คุณครูต้องวางแผนการสอนร่วมกัน หลังจากวางแผนการสอนร่วมกันแล้วก็ไปสอนสู่ชั้นเรียน ก็ต้องไปสังเกตการสอน เมื่อสอนเสร็จก็นำผลการสอนมาสะท้อนผล ส่วนที่2ส่วนของเด็ก เด็กนักเรียนจะได้รับการเรียนรู้ จากปัญหาปลายเปิด แล้วก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง นำผลการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองมานำเสนอ เสร็จครูและนักเรียนก็นำผลสรุป ร่วมทางที่ถูกต้องร่วมกัน จากการดำเนินการทั้งหมด ของกระบวนการเรียนการสอน เราอยู่บนพื้นฐานของ การพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดี บนพื้นฐานความรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งที่ผมได้รับตอนนี้ก็คือ ความสำเร็จในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนของผม นักเรียนของเรามีค่านิยมพอเพียง และดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน เพื่อการใช้ชีวิตในสังคม ผมและคณะครูที่นี่ไม่ได้ให้แค่ความรู้แก่นักเรียน แต่เราคือผู้ให้โอกาสในการมีอนาคตที่ดีแก่เด็ก นั่นคือโอกาสในการศึกษา ผลการบริหารด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นักเรียนของเรามีรายได้ และเก็บไว้เป็นทุน เรียนในระดับที่สูงขึ้น ความภาคภูมิใจของผมและคุณครูที่นี่ จึงไม่ใช่แค่การเป็นทางผ่านทางการศึกษา แต่โรงเรียนบ้านสะเดา คือศูนย์ฝึก ทักษะเพื่อชีวิต และจุดเริ่มต้นของความงอกงามที่นักเรียนควรจะได้รับจากการศึกษา เราจะไม่เป็นดินผสมที่ส่งเสริมความงอกงามของนักเรียนอย่างฉาบฉวย แต่เราจะเป็นดินธรรมชาติที่สนับสนุนนักเรียน ที่เป็นกล้าพันธุ์ของเราทุกต้น ให้เติบโตอย่างแข็งแรงเท่าที่เขาจะเป็นได้
Audio Jungle.